พี่หมวยกล้องนี้ด้วยพี่หมวยกล้องนี้ด้วย นุ่น1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3เฮ้ผ่อนนะครับ
ชุดสวยมาก
เต้นทุกวันเลยได้ไหม
โอ้ยเหนื่อย
เต้นทุกวันเลย
เหนื่อย
ก็เลยแต่ว่าวันคริสต์มาสน่าจะ25 25นะ
ใช่ค่ะ
โอ้
มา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 ถ่ายรูปกับน้อง
ถ่ายรวมกัน
เชิญค่ะเชิญค่ะให้ของน้องใช่ไหมคะ
วันนี้ใส่เสื้อม่วงเยอะ
เข้าเลยครับ
ขออนุญาต
บ้านเราอบอุ่นนะคะเป็นสมาชิกบ้านเราได้นะคะ
โอ้บ้านมาเพียบบ้านมาเพียบ
ยังรับ
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครั้งแรก
1 2นี่กำลังเกี่ยวจะไปงานวันเกิดน้องนุ่นมาแล้วไปแล้วแล้ว
น้องค่ะ
โอเคดูสายตาดูสายตาแจ่มแจ่มไม่รอดแล้ว
เคลียร์งานแล้ว ขอบคุณค่ะ
แล้ว
เดินบัง
โอ้ มาเป็นสมาชิกด้วยกัน อุ้ย ยิ้มหวาน
เขาจะถ่ายรูปรวมไหม
ได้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 ไม่เป็นไร
นุ่นก่อนไหม
เอามาช่วยถือก่อนไหม
มาช่วยถือก่อนไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
นี่ด้วยนี่ด้วยหมดไหม
เราถ่ายรวม
ใช่ใช่เดี๋ยว
ไม่ใช่อะไรอยากจะถ่ายไม่ใช่เดี๋ยวเราจะได้พัก
รู้ไหมว่าใครถ่ายรูปเดียววันนี้25 มีนาเราต้องเจอกัน
ของใครอ่ะ
ของใครเต้นแขกเอามารวมกัน
ช่วงนี้ก็ถ่ายรูปเดี่ยวกันนะครับ
อย่าลืมนะคะ
เดี๋ยวบอกบ้านน้องนุ่นให้นะคะ
เดี๋ยวนะคนถ่ายทำไมยิ้มหวานขนาดนั้นล่ะ
ถ่ายรูป
เขาจะถ่ายรูปรวมแล้ว
ก็อดยิ้มไม่ได้
อ๋อ ใครเป็นคนถ่าย
เอาอีกแล้ว
น้องนุ่นยืนอยู่ข้างบน
อาลาสก้า
เฮ้ย ปูลาสก้า
เข้าแอปธนาคารแล้วนะ
เนี่ยอยู่เพียบเลยฮะบ้านนุ่นเนตรเยอะมากเลยครับ ถ่ายรวมเพราะว่ามัน
ไปข้างหน้าตรงนู้น
ตรงนู้นไหมตรงนู้นไหม
เก็บบรรยากาศกันเลยน้องนุ่นมานะครับ ไม่ถ่ายยังไงหมดวะเนี่ย ขอพักแป๊บนึง บรรยากาศถ่ายรูปรวมตอนนี้เสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้ว
เจอที่จ้า คืนมาแม่พี่ปิ๊กพรุ่งนี้ต้องคืนมานะ ไม่แถวนี้ พี่เก๋โหดมาก เอาชุดลงมาเลย นี่
ร้านเนี่ยไม่ต้องซ้อมเลยนะ
เธอบางก่อนเลยนะ
เอากล้องเรามาแล้วเลยบังไม่จอ
หลายคน
ไม่ฟางไปไหนวะ
พรุ่งนี้พี่ปิ๊กมาเร็วได้ก่อนที่จะกลับมา
ฟางกับแคนดี้ถ่ายดิ เดือนนึงมาสักทีแล้ว เดือนนึงกว่าจะมา
ที่บ้านจอมาไหม
พี่นุ่นเต้นพรุ่งนี้เลยไม่ได้งานโรงเรียนลูกคริสต์มาสมาโรงงานโรงเรียนแบบทุกโรงเรียนแล้ว
อะไรพี่ปิ๊กมาเลย
ไม่ได้มาดูงานกลางคืนค่ะงานเรียน
โรงเรียนไฮโซค่ะ โรงเรียนไฮโซค่ะโรงเรียนอินเตอร์ โรงเรียนอินเตอร์
โอ้เซ็น มันเป็นผ้าปริ้น เขาปริ้นรูปไปบนผ้านะ
เสียงเก็บเสียง
ตกไอ้นี่ป้ายล่วงไปผ่านไม่จุ ลูก ดูท่าพี่หมวยดิ พี่หมวยใส่พี่หมวย อุ้ย
เจ้าว่าเขา
เดี๋ยวไม่ใช่หนูคิดว่าพี่หมวยเขา
อุ้ยพี่ฟอนไปไหนวะ
อุ้ยดู
พี่ฟอนมานี่เร็ว
แม่เครื่อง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 
พี่ฟอนเหรอ
พี่ฟอน
ใช่ ต้องเอาปากกาที่มัน
<coughs>
จะเป็นปริญญา
นี่ปริญญาแต่พี่หมวยมา
ใจคอไม่ดีเลยนึกว่าน้องจะบอกเป็นด็อกก็หายไป
นี่ปริญญามาแล้ว พี่หมวยรับปริญญามา
รับปริญญามา
เอาเลยเรารออยู่
เฮ้ยหนูจะต้องนั่งหรือยืน
คู่ก่อนคู่ก่อนได้
คู่ก่อน
ลงมาคู่ก่อนนะ
เอาผ้าออกก่อน
หนูกระโดดลงมาไม่ลูก
นั่งกันเลย
สวยนั่งสวยเลย โอเค1 2 3 1 2 3 1 2 3โอ้น่ารัก
พี่หมวยกล้องนี้ด้วยพี่หมวยกล้องนี้ด้วย นุ่น1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค เซ็นเซ็นเซ็น
พี่ปอก็ขยับมาใกล้ๆพี่เก๋
ทุกคน
เอาถอดแล้วเอาให้น้อง
เอ้าให้น้องใส่แล้ว
ลูกสาวขับรถดีๆนะคะ
พี่บอกว่าพี่ถ่ายมันรับคนเดียวกับมาวินอวกายอะไรนะ
ซื้อต่อได้
โอ้ย
ต่อไปด็อกเตอร์จะทำการมอบ
พี่ประกาศชื่อดิพี่ป๊อตประกาศชื่อดิอ้าว
นางสาวอานิสา สุดสวย
คนถวยอีกแล้ว
คนสวย
สวยสวย
พูดกับข้าแบบนี้ได้อย่างไร
ใช้ภาษาลิเกแล้วนะงานนี้
ทำข้างหลังให้น้องหน่อย
อุ้ยน้องมันยังไม่มี
แค่ตัวพอแล้ว
ขำก็เดินช่วยต่อไม้พี่
ครับนึงหันหนีก่อน นุ่นกล้องนี้1 2 3 1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3โอเคครับ
พี่หมวย
พี่หมวย
ที่หนูใส่แล้วพี่หมวยอันนี้มา
เอ
แล้วชุดเขาพี่แล้วพี่หมวยใส่ชุดช้างอ่ะมันเลิศว่ะ
พี่หมวยเป็น
พี่หมวยมาแสดงความยินดีพี่หมวยมาแสดงความยินดีกับน้อง
พี่มันเห็น
เปลี่ยนท่าไม่เห็น 1 2 3
ดรนางสาวอภิสา
กล้องนี้มา1 2 3 1 2 3โอเคครับ เลิศ
อันนี้คือเราต้องอย่างนี้ป่ะ
นี่
มันไม่ต้องอย่าง
ไม่ได้รับกับเจ้า
แล้วแต่งหน้านะเหมือนไปถึงยังไม่สายเลยหน้าซีดแล้วอะบอกว่าพี่แต่งมาแล้วแล้วซีดไม่เนี่ยแต่งหน้าแบบน้องนุ่นแบบพี่ไม่อยากฟ้องเลย
หนูเป็น beauty blogger
เออ
วันนี้แต่ง
แต่งหน้าซีดมาก
ต่อตอนนี้เขาถ่ายรูปรวมอยู่นะครับ
แหมให้หนูนั่งอีกแล้ว
ระวังเดี๋ยวล้มนะ
ถอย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  อีกแล้ว รวมอีกรอบหนึ่งครับรวมอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสองสาม กดตัวละ
มีกล้องเราบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีนั่นมีนั่นไง เสื้อดำอ่ะ
เห็นรูปกลุ่ม
ไม่ได้เปลี่ยนท่าเลยหนูเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนกันเองนะ
เขาถ่ายรูปกลุ่มกันครับ
ของพี่อีฟพี่อีฟต้อง เห็นไหมคะแฟนน้องนกเดี๋ยวซูมให้ดูอีกที มีคนถามในไลฟ์คนไหนแฟน
คุณมีสบายวันอาทิตย์ ที่นี่มันไม่ติด
อันนี้คนเดี๋ยวก็อำลากันแล้วนะครับ FC เยอะมากเนี่ยยังอยู่เต็มเลยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ่ายรูป อยู่กับบ้านนุ่นเนตรนะครับแล้วก็ FC นะ
ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ